สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านกับพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 472 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ EP 472 ค่ะพี่เย็นวันที่ 25 มกราคม 2569 ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะพี่จ๋าแม่บ้านก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นขุนแผนหลวงพ่อสาครค่ะพี่ พระขุนแผนหลวงพ่อสาครหมายเลข 1 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทหลังติดตะกรุดมา 2 ดอกค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลวงพ่อพรหมครั้งที่ 1 ค่ะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลข 2 ค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋านครสวรรค์300 บาทหมายเลขที่ 2 ค่ะ หมายเลข 3 เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าหลังยันนะค่ะ ด้านข้างมีร่องรอยการบิ่นค่ะพี่จ๋าด้านข้างฝั่งนี้นะคะพี่จ๋ามีบิ่นค่ะ แบ่งปัน300 บาทปิดตาหมายเลข 3 ค่ะ หมายเลข 4 เป็นสมเด็จปกโพพิมพ์คะแนนค่ะพี่จ๋าสมเด็จปกโพนะคะพี่องค์เล็กค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ ปกโพปู่โต๊ะ300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่หมายเลข 4 ค่ะ หมายเลขที่ 5 เป็นปู่ทวดเตารีดค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเตารีดหมายเลข 5 ค่ะ เบอร์ 5 เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะพี่ แบ่งปัน300 บาทหมายเลขที่ 5 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลข 6 ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนค่ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโอดวัดจันเสนเนื้อนวะหมายเลข 6 ค่ะ เนื้อนวะปี36ค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทหลวงพ่อโอดวัดจันเสนเก่าสวยเนื้อนวะค่ะ หมายเลขที่7เป็นพระลีลาหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่จ๋า ลีลาเนื้อทองผสมค่ะพี่หลวงพ่อโบ้ยนะคะพี่จ๋าพ่อโบ้ยวัดมะนาวหมายเลข7ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทลีลาหลวงพ่อโบ้ยค่ะหมายเลข8ค่ะพี่เป็นพระร่วงนะคะพี่จ๋าพระร่วงเนื้อตะกั่วค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระร่วงเนื้อตะกั่วนะคะพี่ ด้านข้างคือเป็นรอยฟันรอยมาร่องรอยด้านข้างมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า พระร่วงหมายเลข8 300บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟค่ะ หลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟหมายเลข9ค่ะ เบอร์9เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟค่ะ300บาทนะคะพี่หมายเลขที่10เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ หลวงพ่ออีรุ่นสร้างโรงเรียนมีรอยจานค่ะพี่จ๋า ห่วงเชื่อมหูเชื่อมเก่าสวยเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออี300บาทค่ะหมายเลขที่10เก่าสวยค่ะ11ค่ะพี่ เป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อเต๋หลังหนังเสือค่ะ พ่อเต๋คงทองค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเต๋หลังหนังเสือนะคะพี่หลังติดหนังเสือมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าตลับยาหม่องค่ะหลวงพ่อเต๋300บาทเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข12เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็กค่ะพี่ หน้าตามาชัดสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปัน300บาทหลวงพ่อเงินจอบเล็กค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จอบเล็กเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า300บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อหามาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะหมายเลข13ค่ะ แบ่งปัน300 บาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่14เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ พ่อกวยหมายเลข14ค่ะพี่ แบ่งปัน300 บาทเหรียญหลวงพ่อกวยเก่าสวยค่ะ15นะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนอุ้มนางหลวงพ่อกวยนะคะพี่แม่บ้านสอบถามเขามาเขาบอกเป็นหลวงพ่อกวยค่ะพระขุนแผนหลวงพ่อกวยหมายเลข15ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพ่อกวยหมายเลข15นะคะพี่ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300 บาทค่ะ16เป็นขุนแผนเช่นกันค่ะพี่จ๋าขุนแผนหลังยันนะคะพี่ พระขุนแผนหลังยันหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยหลังยันหมายเลข16ค่ะ แบ่งปัน300 บาทเก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า หมายเลข17เป็นพระสมเด็จค่ะพี่สมเด็จเก่าเนื้อหาเก่าสวยแตกลายงาเลยค่ะ พระสมเด็จหมายเลข17นะคะพี่จ๋า แบ่งปัน300 บาทเบอร์17ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ18เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ300 บาทหมายเลข18ค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ หมายเลข19เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่จัดส่งฟรีค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะเบอร์19 300 บาทค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่20ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะพี่จ๋า หลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะ ปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะพี่ แบ่งปัน300 บาทเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ หมายเลขที่21ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อวัด นี่ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านทวนค่ะพี่จ๋าวัดบ้านแหลมค่ะพี่ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะพี่จ๋าลงลักไว้แบบนี้เลยค่ะ ลักล่อนเก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะพี่ ลักล่อนๆนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300 บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋าพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่ หลวงพ่อทบออกวัดช้างเผือกนะคะพี่จ๋าเพชรบูรณ์ปี16ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข23 300 บาทค่ะ24ค่ะพี่เป็นตะกรุดค่ะพี่จ๋าตะกรุด3ห่วงนะคะพี่ถักเชือกค่ะพี่จ๋าลงลักเก่าๆเลยค่ะ ตะกรุด3ห่วงถักเชือกนะคะพี่จ๋าลงลักเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะวัดขนาดความยาว2 นิ้วครึ่งเกือบ3 นิ้วค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่472ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า